กลับเข้ามาสู่ข่าวต้นชั่วโมงกันนะครับเช้านี้อากาศค่อนข้างเย็นมีลมกำลังแรงเรือควรงดออกจากฝั่งนะครับอืมเช้าแล้วเหรอเนี่ยได้ยินเสียงวิทยุแต่เช้าเลยคุณแม่อยู่ในครัวแน่ๆเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่าจะได้ลงไปกินข้าวดูโทรทัศน์ วันนี้มีการ์ตูนเรื่องโปรดด้วยอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณแม่วันนี้ทำอะไรเป็นอาหารเช้าคะหอมมากๆเลยแล้วคุณพ่อไปไหนคะพ่ออยู่ที่โต๊ะทำงานจ้ะไปตามคุณพ่อมากินข้าวได้แล้วคุณพ่อทำอะไรอยู่ลรอคะพ่อใช้คอมพิวเตอร์อ่านข่าวทางอินเทอร์เนต็ตอยู่จ้าสะดวกดี มีคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตนี่ก็ดีนะคะทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างทำงานก็ได้ด้วยว่าแต่คุณแม่ให้ตามไปกินข้าวใช่ไหมเนี่ยค่ะคุณพ่อเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วคุณพ่อต้องไปช่วยสอนหนูใช้เครื่องซักผ้าด้วยนะคะวันนี้หนูจะช่วยคุณแม่ซักผ้าด้วยค่ะได้จ้าสวัสดีครับน้องๆผมนายคอมพิวเตอร์นะครับ หรือเรียกว่าพี่ไอทีก็ได้ครับผมอาศัยอยู่ที่บ้านของพลอยผมอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆเ,เ,เยอะแยะไปหมดเลยนะทั้งนาฬิกาวิทยุพี่โทรศัพท์พี่โท,ทรทัศน์พี่หม้อหุงข้าวและพี่เรื่องซักผ้าพวกผมมาจากสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นครับเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันน้องๆก็เคยใช้ประโยชน์จากพวกผมใช่ไหมครับแต่กว่าจะผลิตพวกเราขึ้นมาได้ ก็ต้องใช้ความรู้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ในการสร้างพวกเราเรียกว่าเทคโนโลยีนั่นเองน้องๆรู้จักสารสนเทศไหมครับเมื่อมีเทคโนโลยีก็ต้องรู้จักสารสนเทศด้วยนะซึ่งสารสนเทศก็คือการนำข้อมูลมาประมวลผลคำนวณเรียบเรียงเพื่อเป็นข้อความที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองอย่างเช่น คุณพ่อของพลอยที่ได้อ่านข่าวสารจากอินเทอร์เน็ตข้อมูลที่คุณพ่อได้รับรู้ก็เกิดจากการประมวลผลมาแล้วแสดงให้คุณพ่อได้อ่านยังไงล่ะครับเล่าสู่กันฟังให้น้องๆช่วยกันคิดหาคำตอบทีนะคะว่าในชีวิตประจำวันของน้องๆ ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างเมื่อใช้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะเอ๊ะนั่นพี่โทรศัพท์นี่พี่โทรศัพท์มาทักทายน้องๆหน่อยสิครับสวัสดีครับน้องๆพี่คอมพิวเตอร์นี้มาคุยกับน้องๆอ,อยู่ที่นี่นี่เอง ไม่ชวนโทรศัพท์เลยนะครับนี่กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่แล้วครับเรื่องความหมายของเทคโนโลยีกับสารสนเทศครับเพื่อน้องๆจะได้รู้จักพวกเรามากยิ่งขึ้นดีจังเลยแล้วน้องๆรู้จักเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วหรือยังครับเนี่ยอ๋อใช่แล้วครับพี่คอมพิวเตอร์จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งให้รู้จักนั่นก็คือ เทคโนโลยีสารสนเทศน้องๆก็รู้จักความหมายของเทคโนโลยีและสารสนเทศกันไปแล้วเมื่อสองสิ่งนี้มารวมกันก็คือความรู้วิธีการรวมถึงเครื่องมืออุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อจัดเก็บข้อมูลหรือนำมาประมวลผลเพื่อให้ข้อมูลได้ถูกส่งออกไปอย่างเช่นการส่งข้อมูลออกไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์โทรทัศน์วิทยุหรือโทรศัพท์นั่นเองครับน้องๆครับ อย่างพี่หม้อหุงข้าวและพี่เครื่องซักผ้าถือว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับส่วนพี่วิทยุพี่คอมพิวเตอร์และตัวพี่เองถือว่าเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศเพราะมีการจัดการกับข้อมูลทำการประมวลผลเพื่อให้เกิดข้อมูลแสดงออกมานั่นเองครับในชีวิตประจำวันของน้อง เมื่อได้ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีและอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศแล้วรู้สึกว่าชีวิตของน้องๆสะดวกสบายมากขึ้นไหมครับเรามาทบทวนให้น้องๆฟังกันอีกครั้งดีกว่าว่าเทคโนโลยีก็คือการนำความรู้ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์มาใช้ในการสร้างอุปกรณ์ที่เป็นประโยชน์และอำนวยความสะดวกในชีวิตนะครับส่วนสารสนเทศคือ ข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลต่างๆออกมาเช่นการจัดเรียงการคำนวณและเมื่อทั้งสองสิ่งมารวมกันเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศก็หมายถึงการนำความรู้วิธีการรวมทั้งเครื่องมือมาประมวลผลข้อมูลแล้วส่งข้อมูลที่ประมวลผลได้ออกไปยังที่ต่างๆเช่นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์เข้าใจกันหรือ,อยังครับน้องๆ ถ้าเข้าใจแล้วเราลองมาเล่นเกมกันดีกว่าน้องๆคะมาช่วยกันตอบคำถามต่อบไปนี้ให้ถูกต้องนะคะถ้าตอบถูกเราจะวิ่งได้เร็วขึ้นคะ่ะเรามาตอบคำถามให้ถูกต้องแล้ววิ่งให้ชนะคู่แข่งกันให้ได้นะคะ สิ่งใดที่เป็นเทคโนโลยีสิ่งใดเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศประโยชน์ของวิทยุคือข้อใด เดียวตอนข้อไหนกันแน่สนุกกับเกมไหมล่ะคะถ้ายังไม่พอเราไปสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันต่อเลยคะ่ะให้น้องๆช่วยกันดูภาพต่อไปนี้แล้วช่วยกันตอบทีนะคะว่าสิ่งใดเป็นเทคโนโลยีและสิ่งใดเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศม่อหุงข้าวเทคโนโลยี เครื่องซักผ้าเทคโนโลยีตู้ a อ n เเทคโนโลยีสารสนเทศระบบรับสัญญาณดาวเทียมเทคโนโลยีสารสนเทศ มหม้อหุงข้าวเป็นเทคโนโลยีเนื่องจากม้อหุงข้าวเป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาผลิตเพื่ออำนวยความสะดวกในการหุงข้าวเครื่องซักผ้าเป็นเทคโนโลยีเนื่องจากเครื่องซักผ้าเป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาผลิตขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการซักเครื่องนุ่งห่มของเราตู้ ATM เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ เนื่องจากตู้ ATM เป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาผลิตขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการถอนเงินและมีการแสดงผลข้อมูลให้ทราบระบบรับสัญญาณดาวเทียม erm, เป็นเทคนโนโลยีสารสนเทศเนื่องจากระบบรับสัญญาณดาวเทียม erm, เป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาผลิตขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการรับข้อมูล และมีการแสดงผลข้อมูลให้ทราบวันนี้ก็หมดเวลาสําหรับคาบเรียนนี้แล้วนะครับอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะการทบทวนจะทำให้เราเข้าใจบทเรียนกับเนื้อหาที่เรียนมากขึ้นสวัสดีครับ